สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้มีพอยอะไรนะครับ มีแค่ประเด็นอยากมาแชร์ให้ฟังนะครับ ช่วงประมาณเดือน 2 เดือนที่ผ่านมา มีคนติดต่อมาให้ช่วยคอมเมนต์แบบให้หน่อยนะครับ คอมเมนต์แบบในที่นี้เป็นแบบที่ไปว่าจ้างสถาปนิกคนอื่นมานะครับ แล้วก็ มาให้เราช่วยคอมเมนต์ว่ามันโอเคหรือยังอะไรเงี้ยครับ จริงๆไม่ใช่ความคิดที่มันผิดอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมเข้าใจว่าเจ้าของบ้านคนนั้นๆหรือว่าเจ้านั้นๆเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีไอเดียว่าแบบที่เขาทำมาเนี่ยมันดีหรือยังมันสวยหรือยังมัน work หรือยัง ประเด็นมันอยู่แค่ว่าการทำประมาณนี้ครับมันเป็นการจ้างงานซ้ำซ้อนเนาะ เหมือนการที่คุณ จ้างสถาปนิกคนหนึ่งแล้วอะแต่คุณจ้างอีกคนหนึ่งเพื่อมาคอมเมนต์แบบครับ ผมรู้สึกว่า ดีไซเนอร์เองเนี่ยมีสปิริตหรือว่ามีความรับผิดชอบในการทำงานของตัวเองอยู่แล้วนะครับ จริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องว่าจ้างอีกคนหนึ่งเพื่อมาคอมเมนต์แบบนั้นๆนะครับ คุณสามารถปรึกษาได้อาจจะปรึกษาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนหรือใครก็ตามที่อาจจะไม่ใช่แบบดีไซเนอร์ขนาดนั้นนะครับเอามาช่วยดูหน่อยคอมเมนต์ให้หน่อยอะไรเงี้ยครับสามารถทำได้แต่ ผมคิดถึงตัวเองครับเวลาที่สมมุติรับงานใครไปแล้วรู้สึกว่า มีอีกคนหนึ่งที่เป็นดีไซเนอร์มาคอมเมนต์งานของผมเองเนี่ยผมก็จะรู้สึกหนึ่งคือเสีย self ก่อนว่าแบบเอ๊ะทำไมต้องให้ดีไซเนอร์อีกคนหนึ่งมาคอมเมนต์งานของเราด้วย คือถ้าเราตัดสินใจว่าจ้างดีไซเนอร์คนไหนแล้วเนี่ยผมคิดว่า เราควรจะให้เกียรติเขาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็คือ ถ้าเราอยากได้อะไรเราไม่ชอบอะไรเราบอกเขาไปได้เลยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคำศัพท์ที่แบบศัพท์ดีไซน์หรือว่าศัพท์อะไรที่แบบ ล้ำขนาดนั้นนะครับก็พูดเป็นภาษาบ้านๆเลยว่าตรงนี้ชอบตรงนี้ไม่ชอบตรงนี้มันแบบดูรกตรงนี้มันดูโล่งไปอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าสถาปนิกเองมี skill มีความสามารถในการแปลงสารอยู่แล้วสารจากเจ้าของเนี่ยพูดมาเป็นคำบ้านๆอ๋อโอเคมันเจ้าของบ้านหมายถึงสิ่งนี้สิ่งนี้ ไม่ต้องกลัวครับว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่แบบดู เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูเด๋อดาหรือว่าดูแบบเอ๊ะแค่นี้ทำไมไม่รู้อะไรครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าสถาปนิกมีหน้าที่ทำให้เจ้าของบ้านเองเนี่ยมีความรู้มากขึ้นเข้าใจบ้านของตัวเองมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก คุณจะต้องเรียนรู้ไปกับดีไซเนอร์ว่า สิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ยคืออะไร สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปกับบ้านของคุณเนี่ยคืออะไร อย่าปล่อยให้แบบเกิดความสงสัยว่าแบบเอ๊ะมันดีหรือยังเอ๊ะมันใช่เหรอ เพราะหนึ่งในหน้าที่ของสถาปนิกคือการเป็นที่ปรึกษาให้คุณนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้อย่ากลัวที่จะคอมเมนต์แบบอย่ากลัวที่จะบอกว่าไม่ชอบนะครับมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำด้วยซ้ำนะครับในการทำงานร่วมกับสถาปนิกฝากไว้ประมาณนี้ครับ ไปละทำงานต่อ